ผู้ชมคะเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะที่เชียงใหม่มีเหตุการณ์การยิงปะทะกันระหว่างคาราวานลักลอบขนยาเสพติดกับเจ้าหน้าที่ทหารของฝ่ายไทย สังกัดของกองกำลังผาเมือง ผลการปฏิบัติเจ้าหน้าที่ของเราปลอดภัยนะคะ แต่ว่าคนร้ายเนี่ยก็อาศัยความมืดหลบหนีไปได้ สามารถตรวจยึดของกลางเป็นยาบ้าได้เป็นจำนวนมากค่ะ สำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะมีเหตุการณ์ยิงปะทะ โดยขณะที่ชุดลาดตระเวนร่วมจากกองร้อยทหารม้าที่ 3 และกองร้อยทหารม้าที่ 4 หน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพกองกำลังผาเมืองกำลังออกลาดตระเวนกันอยู่ เพื่อสกัดกั้นการลักลอบการขนยาเสพติดเข้าประเทศ บริเวณแนวตะเข็บชายแดนพื้นที่ระหว่างบ้านนอแล บ้านหนองเต่าตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ จุดนี้จะอยู่ห่างจากแนวชายแดนไทยเมียนมาสักประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ ถือเป็นการปฏิบัติตามปกติของเจ้าหน้าที่นะคะสำหรับการลาดตระเวนในลักษณะนี้ปรากฏว่าในขณะนั้นพบกลุ่มชายฉกรรจ์ 5 คน เดินเท้า แบกเป้สะพายหลัง ลัดเลาะกันเข้ามาตามเส้นทางกลางป่า เข้ามาในเขตประเทศไทย เจ้าหน้าที่ก็ส่งสัญญาณขอตรวจค้น แต่ชายฉกรรจ์กลุ่มดังกล่าว ใช้อาวุธปืน ยิงใส่ทหารชุดลาดตระเวนทันที ชายฉกรรจ์เนี่ยยิงใส่เจ้าหน้าที่ก่อน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ยิงตอบโต้นะคะ แล้วก็เกิดการปะทะกันสักประมาณ 5 นาที ก่อนที่กลุ่มชายฉกรรจ์จะอาศัยความมืด หลบหนีข้ามชายแดนกลับไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ทางทหารชุดลาดตระเวนในเวลานั้นเนื่องจากว่าเป็นตอนกลางคืนค่ะ ก็กระจายกำลังตรึงรักษาพื้นที่ปะทะเอาไว้ก่อน พร้อมทั้งประสานขอกำลังเสริมจากหน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพ เมื่อเช้าเพิ่งจะได้เข้าเคลียร์พื้นที่ปะทะกันนะคะ ก็พบว่ามีเป้สะพายหลังตกกระจายอยู่ในป่าจำนวน 3 เป้ ซึ่งภายในมียาบ้าบรรจุอยู่รวมประมาณ 300,000 เม็ด เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจยึดมาไว้ที่ฐานปฏิบัติการแม่มาว กองร้อยทหารม้าที่ 4 อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ก่อนที่จะประสานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบ และดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป